อีลอน มัสก์เกิดเมื่อปี 1971 ที่เมืองพริทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ เด็กชายร่างผอมที่มักจมอยู่ในหนังสือไซไฟ และจินตนาการถึงอนาคตที่มนุษย์จะเดินทางสู่ดวงดาว เขาเป็นเด็กขี้อาย แต่ชอบคิด ชอบถาม และมักถูกเพื่อนล้อว่า เพี้ยน แต่สิ่งที่คนอื่นมองว่าเพี้ยน กลับกลายเป็นพลังแห่งความฝันที่ยิ่งใหญ่ในตัวเขา อีลอนเริ่มเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ 12 ปี และขายเกมที่เขาสร้างชื่อ Blastar ได้เงินก้อนแรกในชีวิต มันไม่มาก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อว่า เขาสร้างอนาคตด้วยมือของตัวเองได้ เมื่อโตขึ้น เขาตัดสินใจเดินทางออกจากแอฟริกาใต้เพื่อหาความฝันในอเมริกา ที่นั่นเขาเริ่มธุรกิจแรกชื่อว่า Zip2 บริษัทซอฟต์แวร์ให้ข้อมูลแผนที่สำหรับหนังสือพิมพ์ จากห้องเช่าเล็กๆ กับคอมพิวเตอร์ไม่กี่เครื่อง เขาทำงานจนดึกทุกวัน และสุดท้าย Zip2 ถูกขายให้ Compaq กว่า 300 ล้านดอลลาร์ ไม่นานหลังจากนั้น อีลอนได้สร้างบริษัทใหม่ชื่อ X.com ที่ต่อมากลายเป็น PayPal ระบบการชำระเงินออนไลน์ที่เปลี่ยนโลกการค้าตลอดกาล และเมื่อ PayPal ถูกขายให้ eBay มูลค่ากว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ เขาไม่ได้หยุดอยู่กับเงิน แต่กลับเอาทุกอย่างที่ได้ไปสร้างสิ่งที่คนทั้งโลกคิดว่าบ้าเกินไปจะทำได้ เขาก่อตั้ง SpaceX เพื่อพามนุษย์ไปดาวอังคาร และ Tesla Motors เพื่อสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่โลกเคยหัวเราะว่าไม่มีทางแทนรถน้ำมันได้ แต่เขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเองมากกว่าเสียงวิจารณ์ ช่วงหนึ่ง ทั้ง SpaceX และ Tesla เกือบล้มละลาย เขาเคยพูดว่า ผมอยู่บนขอบเหว เงินที่เหลือพอจะช่วยได้แค่บริษัทเดียว แต่ผมเลือกช่วยทั้งคู่ สุดท้าย จรวดของ SpaceX ก็ทะยานขึ้นฟ้าได้สำเร็จ และ Tesla ก็กลายเป็นผู้นำแห่งพลังงานสะอาดของโลก ต่อมาเขายังสร้าง Neuralink ที่เชื่อมสมองมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ The Boring Company ที่ขุดอุโมงค์เพื่อลดการจราจร และ Starlink ที่ส่งดาวเทียมขึ้นอวกาศเพื่อให้คนทั่วโลกเข้าถึงอินเทอร์เน็ต จากเด็กชายที่ถูกล้อในห้องเรียน กลายเป็นชายผู้เปลี่ยนวิถีของมนุษยชาติ เขาคือคนที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่ต้องแลกมาด้วยความกล้า และความไม่ยอมแพ้ต่อคำว่าเป็นไปไม่ได้